เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 22 พฤษภาคม วันนี้ในข่าวรอบค่ำนะครับมากันที่ข่าวแรกเลยครับกับรายงานของเอลปาอิสสื่อดังของสเปนนะครับโดยจากรายงานของสื่อเจ้านี้ที่ออกมาอ้างว่าชิคจาซิมสนใจเทคโอเวอร์สโมสรเวสต์แฮมหากว่าสุดท้ายไม่สามารถเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดได้สำเร็จครับนอกจากนี้กับรายงานเพิ่มเติมนะครับก็ระบุว่าเวสต์แฮมไม่ใช่ชื่อแรกนะครับที่เกี่ยวข้องกับชิคจาซิมเพราะก็ยังมีสเปอร์อีกหนึ่งทีมนะครับที่ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกันของกลุ่มทุนจากกาตาร์เรามาที่เรื่องตลาดซื้อขายรอบวันของทีมกันบ้างนะครับมากันที่รายงานแรกเลยครับกับเรื่องของราสมุสฮอยลุนกองหน้าตัวเก่งจากอาตาลันตาโดยจากรายงานของเดอะไทม์สื่ออังกฤษนะครับที่ออกมาระบุว่าตอนนี้กองทัพปีศาจแดงนะครับมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆแล้วกับการดึงตัวราสมุสฮอยลุนกองหน้าวัย 20 ปีของอาตาลันตาเข้ามาร่วมทีมซึ่งทางอาตาลันตานะครับที่ตั้งค่าตัวไว้ที่หลัก 40 ล้านปอนด์และเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับแมนยูไนเต็ดแต่อย่างใดครับนอกจากนี้นะครับกับรายงานเพิ่มเติมก็เผยว่าถึงแม้แมนยูไนเต็ดนะครับจะมีการดึงตัวฮอยลุนเข้ามาร่วมทีมแล้วทว่าการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้านั้นยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับแมนยูไนเต็ดยังต้องการดึงกองหน้าระดับท็อปเข้ามาเพิ่มเติมด้วยซึ่งตอนนี้ก็มีชื่อของแฮร์รี่เคนและก็วิตอร์ โอซิมเฮนเป็น2เป้าหมายหลักของทีมณเวลานี้ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทาง transfer.com โดยจากรายงานนะครับได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้วครับในการดึงตัวดูซานเวลาโฮวิชกองหน้าตัวเก่งของยูเวนตุสเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งคาดว่าค่าตัวนะครับจะอยู่ในหลัก 60-80 ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยครับยังอยู่กับสื่อเจ้าเดิมนะครับคือ transfer.com มากันที่เรื่องของอองโตนี่มาซิยานกันบ้างครับโดยจากรายงานเนี่ยที่ออกมาอ้างว่าแอสตันวิลล่าสนใจดึงตัวอองโตนี่มาซิยานไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับด้วยรูปแบบสัญญายืมตัวและก็มีออปชั่นซื้อขาดแนบเข้าไปในสัญญาครั้งนี้ด้วยซึ่งก็ต้องรอลุ้นนะครับว่า2ดีลจากสื่อเจ้านี้จะมีความคืบหน้ามากแค่ไหนครับมากันที่รายงานต่อไปนะครับของสื่อท้องถิ่น Manchester Evening News จากรายงานนะครับที่ออกมาเผยว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมจะปล่อยตัวดีนเฮนเดอร์สันให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบถาวรเลยครับหากว่าได้ค่าตัวจากทัพเจ้าป่าเนี่ยประมาณ 25-30 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยครับรายงานต่อมาเลยนะครับกับของลอรี่วิทเวลนักข่าวชื่อดังจาก The Atlantic กันบ้างโดยจากรายงานนะครับได้ออกมาเผยว่าอาจากอัมสเตอร์ดัมต้องการค่าตัวของโมฮัมเหม็ดกูดุสแนวรุกวัย22 ปีนะครับไว้ราวๆ 50 ล้านยูโรโดยตอนนี้นะครับมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลและก็อาร์เซนอลกำลังติดตามสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิดครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของอดีตยอดกองหน้าของเราอย่างแอนดี้โคโดยทั้งโคนะครับได้ออกมาแนะว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ทีมไม่ควรจะทุ่มเงินก้อนโตในการดึงตัวแฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีมอย่างเด็ดขาดเลยครับเนื่องจากว่าอายุการใช้งานนั้นค่อนข้างจะน้อยและสโมสรอาจจะต้องมองหากองหน้ารายใหม่ในเวลาอีกแค่2ปีข้างหน้านี้ด้วยครับโดยแอนดี้โคนะครับได้ทัศนะดังกล่าวผ่านทาง Manchester Evening News เอาไว้ว่า ผมมองว่าในช่วงซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแก้ปัญหาทางออกระยะสั้นไม่ได้อีกแล้วนะ พวกเขาจะทุ่มเงินประมาณ 80-100 ล้านปอนด์ให้กับแฮร์รี่เคนไม่ได้เด็ดขาด ในตอนนี้แฮร์รี่เคนอายุใกล้จะ 30 แล้ว และในอีก 2 ปีข้างหน้า ผมเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดนะจะต้องกลับมาคิดอีกว่า ตอนนี้แฮร์รี่เคนอายุ 32 แล้ว เราต้องมองหากองหน้าคนใหม่อีกแล้วสิ และเมื่อถึงตอนนั้นผมคิดว่าพวกเขาน่าจะหาใครมาทดแทนตำแหน่งนี้ไม่ได้ง่ายๆอีกแล้วนะ เพราะผมมองว่าในตลาดรอบนี้กองหน้าดีๆมีหลายคนทีเดียว เมื่อคุณลองดูกองหน้าที่น่าจดจำในช่วงหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณจะมองไปที่คนอย่างโรบินฟานเบอร์ซีแต่ที่มันบ้าบอก็คือเขาอยู่กับสโมสรอีกแค่ 2 ปีเท่านั้น แล้วจากนั้นกองหน้าแต่ละคนก็อยู่ได้ไม่นานเลย สโมสรอย่างแมนยูไนเต็ดจะเปลี่ยนกองหน้าทุก 2 ปีไม่ได้หรอกนะ มันน่าตลกสิ้นดี ตอนนี้สโมสรต้องรู้ตัวเองแล้วว่าต้องเซ็นสัญญากับใครสักคนที่สามารถอยู่ช่วยสโมสรได้ไม่ต่ำกว่า 5 ปีเป็นอย่างน้อย ยังอยู่กับเรื่องของแฮร์รี่เคนนะครับ แต่เรามากันที่ทัศนะของปีเตอร์คลาวช์อดีตกองหน้าร่างโย่งกันบ้าง โดยปีเตอร์คลาวช์นะครับได้ออกมาระบุว่าเขาได้สอบถามไปยังแฮร์รี่เคนว่าในตลาดรอบซัมเมอร์นี้จะอยู่กับสเปอร์ต่อหรือไม่ทว่าก็ยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดจากกองหน้าตัวเก่งรายนี้ครับ โดยปีเตอร์คลาวช์นะครับได้ระบุเรื่องนี้ผ่านทาง BT Sport เอาไว้ว่า ผมได้มีโอกาสคุยกับแฮร์รี่เคนหลังเกมที่พวกเขาแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดไป 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ว่านี่คือเกมสุดท้ายของเขาหรือเปล่าในการเล่นกับสเปอร์ แต่ได้ว่าเขาก็ยังสงวนท่าทีนะ ซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าเขาเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนัก เขายังดูไม่มั่นใจ อาจจะมีความตั้งใจจะย้ายออกเพื่อการในการคว้าแชมป์แต่มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาฝ่ายเดียวนี่ เขายังเหลือสัญญากับสเปอร์อีก 1 ปี และเราก็อย่าลืมนะว่าเขาเป็นคนสำคัญของสเปอร์มากๆ และสโมสรไม่อยากจะเสียนักเตะระดับนี้ไปอย่างแน่นอน และถ้ามันเกิดขึ้นจริงท่าทีของแฟนๆจะเป็นแบบไหนกันนะ มันก็น่าติดตามจริง ถ้าเขาเลือกย้ายออกเขาจะไปไหนล่ะ ที่แมนซิตี้ก็มีกองหน้าอยู่แล้ว ตอนนี้ความเป็นไปได้นะก็น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละ ที่เป็นตัวเลือกเดียวและก็ตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดแล้ว หรือว่าถ้าเขาอยากจะไปเชลซีผมมองว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะได้นะอาร์เซนอลก็ไม่ได้ แต่ก็มีอีกทีมนะก็คือนิวคาสเซิลที่อาจจะได้ แต่ผมว่ามีความเสี่ยงมากไปหน่อยกับนิวคาสเซิลตอนนี้นิวคาสเซิลอาจจะดูมีศักยภาพ แต่การอยู่ต่อกับสเปอร์นั้นก็อาจจะดีเสียกว่าด้วยซ้ำเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของแฟรงกี้เดยองกองกลางที่เอริค เทนฮากอยากจะได้ตัวมาร่วมทัพปีศาจแดงมากที่สุดนะครับในช่วงซัมเมอร์ก่อน ซึ่งแฟรงกี้นะครับก็ได้ออกมายอมรับว่าข่าวกับทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ก่อนนั้นเป็นความจริงทุกประการเลยครับ แต่เขาก็ได้ออกมาอธิบายนะครับว่าทำไมการย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ก่อนนั้นถึงไม่เกิดขึ้น นอกจากนี้เขาก็ยังได้ออกมาแสดงความชัดเจนนะครับว่าต้องการอยู่ค้าแข่งกับบาร์เซโลนาต่อไปให้นานที่สุดด้วยครับโดยแฟรงกี้เดยองนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องราวดังกล่าวผ่านทางนอสสื่อของฮอลแลนด์ว่า ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้คุยกับบาร์เซโลนาเป็นเรื่องจริงนะ แม้ผมน่ะอยากอยู่ที่นี่ต่อไปมากแค่ไหนก็ตามสโมสรอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก พวกเขาสามารถขายผมได้ด้วยค่าตัวมหาศาล และพวกเขาต้องการทำสิ่งนี้อย่างจริงจังด้วย แต่ผมไม่อยากย้ายนะ เพราะงั้นผมจึงอยู่ต่อที่นี่ ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับผมและก็สโมสร ผมก็อยากอยู่ให้นานที่สุดนั่นแหละ ผมไม่อยากจะย้ายไปไหนทั้งสิ้น ในซีซั่นนี้ผมคว้าแชมป์ลีกกับบาร์เซโลนาได้แล้ว และตอนนี้มันก็เหลือสิ่งเดียวนะที่ผมต้องคว้าให้ได้ในซีซั่นนี้ก็คือแชมป์เนชั่นลีกกับทีมชาติฮอลแลนด์นั่นเอง เรามาปิดท้ายข่าวรอบค่ำวันนี้นะครับกับบทสัมภาษณ์ของพอลเทียนี่ซึ่งเขานะครับจะได้รับหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมรอบชิงชนะเลิศ FA ครับระหว่างแมนยูไนเต็ดกับแมนซิตี้ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ครับซึ่งทางพอลเทียนี่นะครับก็ได้ออกมายอมรับว่าเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ตัดสินในเกมนัดนี้พร้อมกับยืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้เชียร์ฝ่ายใดทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นแมนยูไนเต็ดหรือว่าแมนซิตี้ก็ตามโดยพอลเทียนี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวว่าถือเป็นเกียรติอย่างแท้จริงสำหรับผมและก็ทุกคนในทีมเลยนะพวกเราต่างก็ตื่นเต้นที่รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในเกมสำคัญแมตช์นี้การตัดสินในเกมนัดชิงชนะเลิศ FA ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณพยายามเพื่อที่จะได้ทำมันและมันก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของผมมาตลอดแต่ผมก็ยังต้องใช้เวลาเล็กน้อยในการสัมผัสกับความรู้สึกนี้ละนะนี่คือเกมชั้นยอดที่ผมจะได้ลงไปตัดสินและแม้คนจำนวนมากจะคาดเดากันว่าผมจะเป็นแฟนบอลฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะผมมาจากวีแกนแต่ที่จริงแล้วผมเกิดที่เบลฟาสต์และเพิ่งย้ายมาที่วีแกนตอนอายุ11 ปีและที่จริงแล้วนี่จะเป็นครั้งแรกของผมด้วยนะที่ได้ลงตัดสินในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ดังนั้นผมจึงตั้งตารอมันอย่างมากสำหรับในซีซั่นนี้นะครับพอลเทนี่เคยลงเป่าในเกมของแมนยูไนเต็ดมาแล้ว4เกมด้วยกันโดยแบ่งเป็นชัยชนะ3เกมและก็แพ้1เกมนะครับซึ่งเกมที่เราแพ้น่ะเป็นเกมในช่วงต้นซีซั่นเลยครับในนัดเปิดบ้านพ่ายกับไบรตันไป2-1ส่วนอีก3เกมที่ชนะนะครับก็ไล่ดังนี้เลยครับเกมเปิดบ้านชนะอาร์เซนอล3-1เกมบุกไปชนะฟูลแลม2-1และก็เกมบุกไปชนะลีดส์ยูไนเต็ด2-0ครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม